สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโบและ The Duangdara Tarot นะคะ คลิปนี้ก็คือ A Message from Higher Self about Money นะคะ ก็จะเป็นคลิปที่เป็นตัวตนของคุณในอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Higher Self หรือว่าตัวตนของคุณในอนาคตนั่นแหละค่ะ ที่ผ่านเรื่องราวหรือเรื่องทุกข์ใจหรือปัญหาทางการเงินมาได้แล้ว แล้วเขาอยากมาให้คำแนะนำคุณ เขาอยากมาให้คำปลอบใจคุณหรือมาให้กำลังใจคุณนะคะ ก็เป็นเหมือนตัวคุณในอนาคตนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณในอนาคต3 เดือน 6 เดือน 1 ปีหรือช่วงไหนก็ได้ เพราะว่าโบก็ไม่รู้เนาะว่าแต่ละคนจะผ่านเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวความเครียดหรือว่าปัญหาทางการเงินไปได้ตอนไหนหรือว่าไปได้ยังไงหรือว่าเมื่อไหร่นะคะ ก็คลิปนี้เนาะมันเป็น general reading นะคะ ก็อาจจะตรงกับคุณ ก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้ หรืออาจจะตรงแค่บางส่วนก็ได้ ด้วยความที่มันเป็น general reading แล้วก็เป็นข้อความจากคุณในอนาคตที่อย่างที่โบบอกค่ะ เป็น higher self หรือว่าเป็นตัวคุณที่ผ่านเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวในความทุกข์ที่มันเป็น dark night of the soul ของตัวคุณเองแล้วค่ะ แล้วเขามาให้กำลังใจมาบอกเล่ามาบอกกล่าวคุณ ให้คุณมีพลังใจในการ ก้าวผ่านเรื่องราวที่คุณกำลังเผชิญอยู่ณปัจจุบันตอนนี้ที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็ เหตุผลที่โบมาทำเรื่องเกี่ยวกับอันนี้ถือว่าพูดคุยเล่าให้ฟังเฉยๆนะว่าที่โบอ่ะมาทำ a message from higher self about money คือมันมีเหตุผลที่โบก็เคยมีปัญหาทางการเงินมาก่อน ซึ่งณปัจจุบันนี้โบก็ยังไม่ได้ผ่านหรอกนะคะ ยังไม่ได้ผ่านปัญหาทางการเงินตรงนั้นไปได้ แต่มันก็ยังอยู่ใน process ค่ะ ก็ แต่ไอระหว่างก่อนหน้า process ก่อนหน้าเนี้ยที่โบ กำลังประสบปัญหาทางการเงิน ต้องใช้คำนี้ว่าประสบปัญหาทางการเงิน หรือมีความเครียดทางการเงินเนี่ยค่ะ แล้ว มันเป็นในลักษณะที่ เราหมดกำลังใจ เราเหมือนเราไม่มีกำลังใจ เราโดดเดี่ยว เราไม่มีใครเลย นอกจากตัวของเราเองอะค่ะ โบมีตัวของโบเอง แต่บางครั้งอะค่ะ ในบางแว็บหนึ่งอะ โบแค่รู้สึกว่า บางคนอาจจะหาตัวตนที่อยู่ลึกที่สุดของตัวคุณไม่เจอค่ะ มันเป็น Dark Night of the Soul อ่ะ มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าเส้นบางๆจริงๆเลยนะคะ กับการที่ เราจะก้าวข้ามผ่านคืนวันอันที่มันเป็น Dark Night of the Soul มาได้หรือเปล่า ซึ่ง โบอยู่ในจุดที่โบเอาประกันชีวิตออกมากางดูพูดให้ฟังเฉยๆนะเอาประกันชีวิตออกมากางดูว่ายังไงดีนั่นแหละค่ะ ตอนนี้โบเล่าได้แหละไม่เป็นไรเพราะโบผ่านณจุดนั้นมาได้แล้วแล้วก็หวังว่าตรงนี้ค่ะคลิปนี้ที่เป็นซีรีส์ที่เป็นA Message from Higher Self About Money เนี่ยอย่างน้อยการที่คุณได้เจอไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนที่โบทำมาเนี่ยตั้งแต่ EP 1 จนถึงณตอนนี้นะคะคิดว่าถ้าโบจะไม่ผิด EP นี้น่าจะเป็นประมาณ EP 6 หรือ 7เนาะก็โบแค่รู้สึกว่าอย่างน้อยอ่ะ โบเป็นตัวแทนของคุณในอนาคตให้มาส่งกำลังใจให้คุณมาบอกตัวคุณว่าสู้ๆนะคุณผ่านพ้นเรื่องราวที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตรงเนี้ยไปได้อย่างแน่นอนเพราะโบอะค่ะตลอดระยะเวลาที่โบเจอเรื่องราวตรงเนี้ยที่มันเป็น Dark Night of the Soul หรือมันเป็นเรื่องเครียดหรือมันเป็นปมปัญหาตรงเนี้ยค่ะ โบจะบอกตัวเองเสมอว่าผ่านไปได้มันจะดีมันจะดีมันจะดีสู้ๆผ่านไปได้คือเหมือนโบแค่รู้สึกลึกๆภายในจิตใจอะค่ะว่ามันผ่านไปได้อะแต่มันก็มีแค่แวบหนึ่งที่เราอาจจะรู้สึกว่า อยากจบไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเนาะ เพราะงั้น โบแค่รู้สึกว่า โบอยากเป็นสื่อสื่อหนึ่งเป็นคนคนหนึ่งที่โบอยากใช้คำพูดใช้ สิ่งที่โบมีความสามารถความสามารถของโบในการเนี้ยค่ะอ่านดวงอ่านไพ่เนี่ยค่ะ มาเป็น พลังแรงใจแรงกายแรงใจให้กับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ค่ะเพราะว่าบางทีอะ เรื่องที่เขาเรียกว่ายังไงอะด้วยความที่สภาวะทางการเงินอะเนาะด้วยเศรษฐกิจปัญหาที่มันแบบ ซีเรียสมากขนาดนี้ค่ะมันทำให้ ถ้าใครไม่มีปัญหาทางการเงินอะไม่รู้หรอกไม่เครียดหรอก ต่อให้ปัญหา ร้อยแปดพันเก้าถ้าการเงินมีปัญหา เมื่อไหร่ก็ตามนะ มันทำให้ชีวิตเราดิ่งดาวได้มากที่สุดเลยเนาะก็เนี่ยค่ะจากที่แบบเห็นข่าวก่อนหน้านี้หลายๆข่าวว่าคนนั้นจะไปทำสิ่งนั้นที่สะพานคนนี้จะ ทำสิ่งนี้บนรถแล้วติดเครื่องแล้วก็ เนี่ยค่ะ โบไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้กับใครก็ตามที่ผ่านมาเจอ คลิปของโบอย่างน้อยคลิปนี้ก็จะเป็น สื่อกลางสื่อกลางโบถือเป็นสื่อกลางที่เวลาใครกำลังเผชิญปัญหาแล้วยังหาทางออกไม่ได้อะ ทุกๆปัญหามันมีทางออกเสมอแต่เราต้องใจเย็นๆเราแค่ต้องใจเย็นๆค่ะแล้วคือเราค่อยๆมันจะค่อยๆคลี่คลายไปได้ นะคะ ต่อให้เราเป็นหนี้อะค่ะ เราก็ยังสามารถเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้ได้อันนี้โบบอกไว้ก่อนนะเพราะว่า นะคนทุกคนมีปัญหาค่ะ มีปัญหาหมดนะคะ อยู่ที่ว่า เราจะรับผิดชอบกับหนี้ของเรามากน้อยขนาดไหน ไปเจรจาไกล่เกลี่ยกับเจ้าหนี้ให้เขารู้อะค่ะ ให้เขาสบายใจอะว่าโอเคคุณยังอยากจ่ายอยู่นะ ไม่ใช่แบบหนีหาย ไปเลยอย่างเงี้ยไม่ดีไม่ดีค่ะ ไม่น่ารักเนาะเขาเรียกว่ายังไงนะที่อันที่เขาแบบคนที่เขาแบบพูดว่าอะไรไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ทำไม่ทำนะคะ ในสถานะที่เราเป็นลูกหนี้อะค่ะ บอกเจ้าหนี้สักหน่อย บอกเจ้าหนี้ให้เขารับรู้ว่า เออ เนี่ยมีปัญหานะตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ไปไกล่เกลี่ยขอเขาบอกเขาให้เขาทราบว่าเนี่ยเดี๋ยวจะได้เงินก้อนนี้จากตรงนี้มานะแล้วก็พร้อมที่จะจ่ายบอกเขาเจรจาสื่อสารได้ การที่หายเงียบไปเลย มันก็ไม่แฟร์กับเขาเนาะเพราะว่าตอนที่เวลาเราเขาเรียกว่าไง เวลาเราที่มืดแปดด้านแล้วเราไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหนี้อ่ะ เขาก็เมตตาช่วยเหลือเรา เนาะโบไม่ได้มองว่าเจ้าหนี้เป็นสิ่งร้ายๆนะคะ หรือเป็นคนร้ายๆ เจ้าหนี้เป็นคนที่ดีเป็นคนที่มีเมตตามาก แล้วก็ช่วยเหลือเรานะคะ เนี่ยค่ะ เราพอถึงจุดหนึ่งอะค่ะ ถ้าเราเริ่มลืมตาอ้าปากได้ อย่างน้อย ให้เขาสัก500 300ก็ยังดี ให้เขารู้ว่าโอเค เนี่ยเรายังมีความ ยังอยากจ่ายอยู่ไม่ได้หนี เล็กน้อยก็ยังเป็นเงินให้เขารู้ว่าโอเค คุณยังพร้อมจ่ายนะคะ ก็ การอ่านไพ่ที่เป็น A Message from Higher Self About Money อ่ะโบจะตัดไพ่ครึ่งสำรับแล้วก็จะ เอาครึ่งสำรับมาอ่าน แล้วก็เวลาโบสงสัยหรือว่ารู้สึกว่ายังไม่เคลียร์หรือมีคำถามอะไรอะค่ะ โบจะหยิบไพ่จากอีกครึ่งหนึ่งเพื่อตอบคำถามนะคะ ก็วันนี้โบใช้สำรับไหนนะ น่าจะเป็น Modern Witch Tarot นะคะ น่าจะเป็น Modern Witch โบจำไม่ได้ คิดว่า ใช่ คิดว่า เดี๋ยวขอสับไพ่แล้วก็ ตัดครึ่งอีกทีหนึ่ง โบจำไม่ได้แล้วว่า EP เนี้ยจะเป็น EP ที่เท่าไหร่ ชึบ เอาครึ่งไหนดี อันนี้น่าจะเยอะกว่า เอาครึ่งน้อยดีกว่า <laughs> นะคะ คิดว่าคลิปนี้น่าจะไม่นานมั้ง นะคะ เอาสับอีกแล้ว ลืม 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 ปกติจะไม่สับ โอเค ในเมื่อสับแล้วก็สับเลย โอเค มาเริ่มอ่านดีกว่านะคะ เนี่ยของโบนี่คือดีนะคะ กับสภาวะทางการเงินของคุณน่ะ โบมองว่าตัวคุณน่ะ รู้แล้ว รู้แล้วแหละ โอเค ตัดสินใจ คือรู้แล้วว่าตัวเองอ่ะควรตัดสินใจทำอะไรยังไงดีกับสภาวะทางการเงิน เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องเหนื่อยต่อไปในอนาคต แม้ตอนนี้จะยังไม่มีโอกาสทางการเงินเข้ามาก็ตาม คือคุณรู้แล้วว่าคุณต้องทำยังไง เช่น คุณรู้แล้วว่าคุณต้องไปขายของ คุณรู้แล้ว รู้แล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้ว รู้แล้วว่าควรตัดสินใจเริ่มต้นทำอะไรยังไง คือการคิดการตัดสินใจของคุณณตรงนี้คุณมีทั้งหลักการและเหตุผล คือ โบมองว่า เดี๋ยวโบขอขยายอันนี้หน่อย คุณพร้อมที่จะจัดการการเงินสภาวะทางการเงินที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตรงนี้ แม้ มันไม่ได้หนักไม่ได้เหนื่อยอะไรมากกว่าเมื่อก่อนเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ สมมุติคุณเผชิญปัญหาสภาวะทางการเงินอันเนี้ยมาทั้งหมด 5 ปี สมมุตินะคะ 5 ปี ใน 5 ปีก่อนหน้านี้คุณเหนื่อยมากเลย ปีนี้เป็นปีที่ 5 สมมติปีนี้เป็นปีที่ 5 แต่ปีนี้คุณไม่คิดมาก ไม่ซีเรียส ไม่ ปล่อยวางได้แล้วกับสภาวะทางการเงิน เพราะว่าคุณอาจจะได้มาดูA message from about money ของโบก็ได้ หรือคุณอาจจะไปเจอไลฟ์โค้ชที่เขาเป็น โค้ชหนุ่มก็ได้ค่ะ โค้ชหนุ่มที่โค้ชเรื่อง money อะค่ะ โบจำชื่อของเขาไม่ได้ค่ะ นั่นแหละ คุณได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับ เขาเรียกว่ายังไงอะ เรื่องของสภาวะทางการเงิน แม้ณตอนนี้เงินมันยังไม่ได้เข้ามา แต่คุณรู้แล้วว่าคุณจะจัดการยังไง จะทำอะไรยังไง คุณอาจจะมีโปรเจกต์ในหัวก็ได้นะ คุณไม่เอาตัวเอง ให้มาร้องไห้ฟูมฟายเศร้า กับเรื่องราวตรงนี้แล้ว กับเรื่องสภาวะทางการเงินแล้วอะไม่คิดเยอะไม่คิดมาก แม้อย่างที่โบบอกอะอย่างที่โบบอกเมื่อสักครู่นี้ค่ะว่าเงินโอกาสทางการเงินมันยังไม่เข้ามา การเงินมันสิ่งที่คุณทำอะสิ่งที่คุณ พยายามทำเพื่อให้การเงินมันเกิดการ เขาเรียกว่ายังไงอะขยับเขยื้อนหรือมีรายรับเข้ามามากกว่ารายจ่ายอะ คือมันยังไม่ได้มีการเข้ามา แต่ บางทีคุณแค่อาจจะโบขอขยายอันนี้หน่อย คุณอาจจะ เขาเรียกว่ายังไงนะ บางครั้งอะคือคุณตัดสินใจได้ว่าอะไรที่มันเป็น สิ่งที่จะทำสิ่งที่เขาเรียกว่ายังไงนะล่อลวงเงินในกระเป๋าของคุณนะคะ เช่นการไปปาร์ตี้กับเพื่อนคุณ คุณก็คัดคนเหล่านั้นออก ไม่คบคนเหล่านั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ต้องบอกว่าเดี๋ยวโบขอปิดอันนี้นิดนึง ใครก็ตามที่ วอลแวร์กับคุณวุ่นวายกับคุณณตรงนี้นะคะณตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น บางคนอาจจะเป็นคนที่คุณไปกู้หนี้ยืมสินมาก็ได้ คุณควรไปเจรจากับเขาไปบอกเขานะ จริงๆโบมองว่าณตอนนี้โบมองว่าคุณอาจจะไม่ได้เจรจาไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวเขาอาจจะไม่ได้รู้คุณเขาอาจจะส่องดูคุณ ณตอนนี้โบมองว่าตัวคุณน่ะมีหนทางที่จะไปทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เกิดการงอกเงย แต่ว่าคุณยังไม่ได้ลงมือทำเพราะว่าบางทีคุณอาจจะมีความคิดหรือว่าอาจจะมีใครบางคนที่มาทัดทานคุณ แล้วก็คุณยังไม่มีใครที่ให้คำแนะนำที่ดีกับตัวคุณ คือคุณยังไม่ได้มีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาแนะนำอะค่ะ สมมุติ โบจะยกตัวอย่างเสมอเนาะ อาจจะเป็นการทำสลัดนะ <laughs> ยกตัวอย่าง ช่องโบจะยกตัวอย่างเรื่องสลัดบ่อยมากเลย โบไม่ได้ขายสลัดนะคะ โบไม่ได้ทำเกี่ยวกับสลัดเลย โบก็ทานสลัดปกติ สมมุติคุณจะเปิดร้านสลัดเนี่ยค่ะ คุณก็รู้แหละ คุณเห็นคนเปิด คุณจะทำสลัดโรลอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีเนี้ยมีคนมาทัดทานคุณ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ คนที่ติเพื่อก่อ อย่างที่โบพูดไปไม่แน่ใจว่าคลิปของ About Money โบเคยพูดหรือเปล่า แต่ว่ามันจะมีคนประเภทติเพื่อก่อกับติไว้ก่อน คุณอาจจะได้ฟังคำที่ติไว้ก่อน ว่าเฮ้ยแม่งไม่ประสบความสำเร็จหรอก คุณก็ใจฝ่อก็เลยไม่ลงมือทำ แล้วคนเหล่านั้นเขาก็แบบเหมือนมาวอแวร์คุณนะคะว่าอุ้ยจะไม่ยุ่ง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 ทำทำไมอะไรอย่างเงี้ย แต่ พอคุณทำไปสักพักนึงอะค่ะ มันมีคนนู้นคนนั้นคนนี้มาช่วย มันไม่ใช่การช่วยเหลือที่ดีเลยนะ โบขอขยายนิดนึง เหมือนแบบเขาเหมือน support คุณอะ เหมือนพยายามเข้ามาช่วย เหมือนพยายามเข้ามาช่วยในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วเอาจริงๆแล้วตัวคุณอย่างที่โบบอกว่าคุณยังไม่ได้มีผู้เชี่ยวชาญในการที่จะมาแนะนำคุณว่าเอ้ยคุณควรทำอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้สิ แต่คุณสิ่งที่คุณทำอ่ะมันมีใจความพยายามของคุณนะคะ passion ของคุณในการทำ ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันดีนะคะ มันดีแล้วมันจะออกมาดีมากในอนาคต แต่เพียงแต่ว่าคุณเจอคนเหล่านี้อะค่ะ คนที่ติไว้ก่อนน่ะ มันไม่ใช่แค่ติไว้ก่อนอย่างเดียวอะมันคือการ ไม่ให้ความร่วมมือบางทีคนเหล่านั้นอาจจะเป็นคนใกล้ตัวของคุณอาจจะเป็นแบบเหมือนแม่ก็ได้ พ่อก็ได้ พี่น้องหรือใครก็ได้อะค่ะที่แบบ ทำอันเนี้ยมันไม่ได้เงินหรอกทำอย่างนั้นดีกว่าจะได้เงินมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง โบมองว่าณวันหนึ่งอะค่ะ ณวันหนึ่งพอคุณทำไปใช่ไหมคะมันมีบ้าง ยังโบยังไม่ move on กับเรื่องการทำสลัด คือมันมีบ้างนะคะ แล้วพอคุณทำไปสักพักนึงอะค่ะ คนเหล่านั้นถ้าคุณทำแล้วมันค่อนข้างจะได้เงิน มันได้เงินอยู่แล้วค่ะ มันได้เงินอยู่แล้ว ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม แต่เงินมันไม่ได้มาเป็นก้อนแบบทำวันที่หนึ่งเราได้เงินเลย 5,000 อย่างเงี้ย มันไม่ได้อย่างนั้นไงคะ มันไม่ใช่อย่างนั้น มันต้องใช้ระยะเวลา แล้วพอคุณทำแล้วเริ่มขายเริ่มมีกำไรแบบลงทุน 5,000 ได้กำไรมา 3,000 อย่างเงี้ย พอคุณเริ่มเป็นอย่างนั้นปุ๊บ เขาจะเริ่มมาต่อคุณละ เริ่มมาอุ๊ย เนี่ยเงินก็แบ่งมาให้แม่บ้างสิเงินก็แบ่งมาให้พ่อบ้างสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณก็ต้อง เหมือน เดี๋ยวโบขอขยายอันนี้คุณก็เหมือนจะต้องแบบเขาเรียกว่ายังไงนะ อีหลอบเดิมอีกแล้วอ่ะ ต้องแบบแบ่งสรรปันส่วนแล้วก็ต้องมาคอยดู คนเหล่านั้นคือใจลึกๆคุณอะไม่ได้อยากที่จะ ไป เอาไปให้อ่ะค่ะ คุณอยากเก็บของคุณเงินตรงนี้คุณอยากเก็บของคุณคุณอยากมีชีวิตของคุณโดยที่ไม่ต้องไปสนใจคนเหล่านั้นน่ะ โดยที่ไม่ต้องแบบ support คนเหล่านั้นมากอะค่ะ อยากใช้ชีวิตให้มันเป็นอิสระคือไม่อยากแบกคนเหล่านั้นไม่อยากต้อง support คนเหล่านั้นอยากมีชีวิตอิสระ มันเป็นความว่าอยากมีชีวิตอิสระจาก loop เนี้ยค่ะจากวงจรนี้ ตอนกูจะเริ่มต้องใช้คำว่าขอโทษนะคะตอนฉันจะเริ่มอะค่ะตอนฉันจะเริ่มแม้ทัดทานแต่พอฉันทำได้ดีแล้วมา เนี่ยค่ะ แต่ อย่าลืมนะคะว่า โบขอขยาย The Hermit หน่อย บางครั้งอ่ะการที่คุณ โบจะบอกว่ายังไงดี บางครั้งอ่ะคนเหล่านั้นนะคะที่เขา ติไว้ก่อนอ่ะโบไม่รู้นะว่าคนเหล่านั้นที่ติไว้ก่อนของคุณจะเป็นใครแต่ว่าเขาจะมีวิธีในการ manipulate คุณหรือว่า control คุณ หรือเขาจะเข้ามาแบบค่อยๆติไว้ก่อนอีกเรื่อยๆค่ะแล้วก็จะทำให้คุณแบบ หมดความมั่นใจในตัวเอง เข้าใจไหมคะเหมือนแบบสลัดของคุณเนี่ยถ้าหวานอีกนิดนึงก็จะดีนะถ้าเค็มอีกหน่อยนึงก็จะดีอุ๊ยมันเปรี้ยวไปอ่ะมั่นใจในตัวเองเอาไว้นะคะว่าสิ่งที่คุณทำมันดีแล้วเพราะว่า คุณลองดูจาก feedback ของลูกค้าคุณก็ได้ค่ะ ถ้าโบไม่แน่ใจนะว่าคุณจะแบบสิ่งที่คุณทำอ่ะมันจะเป็นหน้าร้านจริงๆหรือว่ามันจะเป็น ตัวออนไลน์ ซึ่ง ระยะแรกอะค่ะ คุณจะยังต้องหมุนเงินก่อนนะแบบมันเป็นกำไรกับทุนอะมัน จะเห็นกำไรเพียงแค่แบบหลักร้อยอะค่ะยังถ้าคุณลงทุน 5,000 อย่างเงี้ยคุณจะเห็นกำไรแค่หลักร้อย แต่มันจะทำให้คุณ ตรงเนี้ยค่ะมันจะค่อยๆงอกเงยถ้าคุณมั่นใจกับตัวของตัวผลิตภัณฑ์ของคุณนะคะตัวสินค้าของคุณตัวอะไรก็ตามของคุณที่คุณลงมือทำอ่ะเพราะว่าโบไม่รู้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรนะคะอาจจะเป็นเนี่ยค่ะขายสลัดก็ได้หรือบางคนอาจจะทำขายของเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้หรือบางคนอาจจะทำคลิปลง YouTube ลง TikTok ที่แบบคล้ายๆของโบก็ได้อาจจะไม่ใช่หมอดูหรืออาจจะเป็นหมอดูก็ได้แต่เท่าที่โบดูอ่ะน่าจะไม่ใช่หมอดูนะ แต่คุณเป็นคนที่ทำช่องลง TikTok หรือลง ลง YouTube อะค่ะ อาจจะเป็นพอดแคสต์เรื่องอะไรก็ตามของคุณ หรือแบบทำเนี่ยค่ะ คุณต้องมั่นใจในตัวเอง แล้วก็รอดู feedback จากกลุ่มลูกค้าของคุณหรือกลุ่มคนของคุณที่เขาสนใจงานของคุณ อย่าลังเล เพื่อที่หนึ่งเลยคือคุณต้องเป็นตัวของตัวเอง สินค้าของคุณต้องเป็น ความเป็น unique ความเป็นแบบเป็นเอกลักษณ์อะค่ะ อย่างถ้าน้ำสลัดอะค่ะ คือคุณออกแบบมาแล้วอะคุณชิมมาแล้วว่าเฮ้ยรสเนี้ยมันพอดีแล้วคุณชอบแล้วคุณอร่อย ลูกค้าคุณก็ชอบ แต่ณวันหนึ่งคนรอบตัวคุณมาบอกว่า เอ้ยทำไมมันเปรี้ยวไปอะทีนี้คุณลดความเปรี้ยวลง วันต่อมาลูกค้ามาซื้อลูกค้าบอกเออทำไมวันนี้น้ำสลัดรสชาติแปลกๆไปไม่อร่อยเหมือนเดิมเลย เนี่ยคุณเสียลูกค้าเสียหายหลายแสนเลย เนาะ มั่นใจในตัวเองเอาไว้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะค่อยๆงอกเงย เงินในวันนี้ค่ะ เงินในวันนี้ คุณต้องเก็บเงินของตัวเองเอาไว้ให้แน่นก่อน อย่าเพิ่งเป็นสายเปย์อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งยังไม่ต้องค่ะ ยังไม่ต้องใจดี ยังไม่ต้อง เอาตัวเองให้รอดก่อน มันไม่ใช่ว่าการที่คุณไม่ช่วยเหลือไม่ได้แปลว่าคุณใจร้ายนะ แต่คุณต้องรักษาตัวเองก่อน รักษาเขาเรียกว่ายังไงอะ ให้พลังใจกับตัวเองก่อน อย่าเอาเงินที่คุณหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง อย่าพึ่งอะค่ะ ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของตัวเองก่อน ซื้อของที่คุณอยากซื้อก่อน ซื้อของเข้าร้านก่อน เนี่ยค่ะ เพราะว่าถ้าคุณยัง support คนเหล่านั้นก่อนที่จะให้พลังใจกับตัวเองอะคิดง่ายๆเลย คุณได้กำไรมาเฮ้ยรอบเนี้ยมันเห็นกำไรเดือนเนี้ยมันเห็นกำไรแล้วอะว่าเออได้กำไร 3,000 แต่คุณเอา 3,000 นั้นอะเอาไปให้ญาติพี่น้องของคุณช่วยเหลือคุณช่วยเหลือเขาก่อน แต่คุณน่ะ คุณไม่เก็บเงินตรงนั้นเอาไว้เป็นทุนฉุกเฉิน แล้วมันก็จะวนลูปอีกเหมือนเดิม มันก็จะวนลูปเอาจริงๆนะคะ โบไม่อยากบอกว่าใจร้ายได้ มันไม่ใช่ว่าความใจร้าย คุณแค่ต้อง เก็บหอมรอมริบไว้ให้ตัวเองก่อนนะคะ เก็บเงินไว้กับตัวเองก่อน เก็บเงินไว้กับธนาคารก่อน เผื่อว่าวันหนึ่งเฮ้ย ไม่รู้หรอกว่าอาทิตย์เนี้ย อาทิตย์ต่อไปเนี้ย อาทิตย์หน้า มันจะได้กำไร อย่าเพิ่ง support คนอื่นจนตัวเองต้องชักหน้าไม่ถึงหลังชักหลังไม่ถึงหน้าเนาะ เน้นที่ความสุขของตัวเองก่อน บางครั้งอ่ะเราอาจจะเป็นขี้ปากเขา แต่ ว่าแบบเอ้ยไม่ช่วยไม่ support ไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้ว มันก็แค่ลมปากเฉยๆอะค่ะ เขาอาจจะเสียใจบ้างว่าเออน้อยใจบ้างอ้าวไม่ให้ฉันไม่ให้อะไรเงี้ยอย่าลืมนะว่าคุณต้องเป็นคนที่ได้รับสิ่งดีๆจากน้ำพักน้ำแรงของคุณก่อน อย่าเพิ่งให้คนอื่นมาเขาเรียกว่าไงอะ มากดดันคุณนะคะ เพราะว่า บางครั้งจำไว้นะคะว่าถ้าเขามาขอคุณครั้งที่1แปลว่าเขาจะมาขอคุณครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4และขอไปเรื่อยๆแต่ถ้าคุณตัดสินใจว่าไม่ให้ครั้งที่1เขาอาจจะยังมาขอครั้งที่2หรือครั้งที่3แต่พอครั้งที่3แล้วคนเราอะในเมื่อไม่ให้3ครั้งแล้วอะยังจะมาขออีกเหรอเขาก็ต้องหายไปเหมือนกันเลยค่ะ เขาก็ต้องหายไปเหมือนกันยึดเอาไว้ให้แน่นนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยโอ้แต่คุณอะโบเข้าใจนะโบเข้าใจโบเข้าใจโบเข้าใจว่าบางทีอะคุณอยาก support แค่แต่คุณต้องคิดไตร่ตรองดูให้ดีว่าอะไรให้ได้อะไรให้ไม่ได้โบขอขยายอันนี้หน่อย เนี่ยค่ะ ให้ได้เท่าที่ตัวเองไม่บาดเจ็บ สมมุติ ถ้าคุณมี 3,000 คุณให้หักไป 1,000 อย่างเงี้ยได้แต่ถ้าคุณมี 3,000 แล้วเขาขอ 3,000 เลยอะ ให้ไหมอะไม่ต้องให้ดีเก็บเอาไว้บ้างเก็บเอาไว้เป็นทุนไม่งั้นน่ะคุณจะไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยเห็นไหม คุณจะไม่เหลืออะไรที่จะเปย์ตัวเองเลยแล้วพอแบบมาเห็นอีกทีนึงหมดกำลังใจอีก เงินในบัญชีไม่มีหมดกำลังใจอีกหมดพลังใจว่าอ้าวไม่เห็นเงินเลยเงินมันไปไหน นะคะ แล้วมันก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงคนที่อู้ฟู่ก็คือคนคนเดียว คนคนนั้นคนเดียวถ้าคุณอยากเป็นคนอู้ฟู่คุณต้องรู้จักปฏิเสธค่ะ นะคะ ต้องรู้จักปฏิเสธให้เป็นก่อนเลย นะ ง่ายๆเลยปฏิเสธครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะการปฏิเสธไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนผิดนะ ก็ประมาณนี้นะคะไพ่หมดมือแล้วแล้วก็ไพ่ครึ่งสำรับนี้ก็ยังอยู่ก็คลิปนี้โบขอเป็นกำลังใจให้คุณคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะก็คือ A Message from Higher Self About Money นะคะวันไหนก็ตามที่คุณรู้สึกอ่อนล้าหรือแบบรู้สึกหมดพลังใจบอกตัวเองเอาไว้นะคะว่าผ่านไปได้ค่ะทุกๆเรื่องที่กำลังเผชิญอยู่ผ่านไปได้แน่นอนนะคะสู้ๆและเป็นกำลังใจให้นะคะคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะบ๊ายบาย